โอ้ เฮ้ยทำไมค่าซ่อมมันเยอะจังอะคันนี้เฮ้ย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 ซ่อมทีเดียว 30,000 เลยเฮ้ยเฮ้ยมันเกินไปเปล่าเฮ้ย เกินไปทุกคนมัน ทำไมมันแพงจังวะคันนี้นะ
อ่อนอีละอีอ่อนอหลงมนเสียงซอละเมื่อได้ฟังยามใด ออดอ่อนเสียงซอกาใจ จากแฟนผู้ใดเป็นสีส่งตา
โอ้ยครับต่อไปก็จะเป็นคลิปวิธีการคลิปซ่อมนะครับผมนะจะต้องใช้เงินกี่บาทก็ไปดูกันต่อเลยครับผม โอเคครับทุกคนนะหลังจากเติมน้ำมันมาแล้วนะครับเราก็จะมาทำการซ่อมรถกันเลยนะครับผมนะฮะคลิปนี้ก็ซ่อมรถกันเลยนะครับผมมาเข้าไปเลยครับซ่อมรถ เพื่อนออฟ โอ้ คันนี้ใช้ไปคันนี้ไม่จำเป็นต้องซ่อมนะครับนะเพราะว่า ไอ้ค่าซ่อมเต็มแล้วครับคันนี้ไม่จำเป็นต้องซ่อมครับเพราะว่า นี่มันเต็มแล้วครับเป็นไงขีด ชีวิตอะ ขีด SP อะเต็มแล้วนะครับก็ไม่ต้องซ่อมนะครับคันต่อไปเลยครับ หัว 470,000 นะครับนะฮะต้องใช้งบประมาณ 6,720 นะครับผมนะฮะเอากดซ่อมไปเลย นี่ 6,720 โอ้ยครับทุกคนนะคันต่อไปกันเลยครับผม Western Star นะครับใช้งบประมาณ 9,870 บาทนะครับผมนะฮะเอากดซ่อมไปเลย Western Star โอ้ยครับคันต่อไปเลยครับ โอ้ยครับมาคันต่อไปนะครับคันพี่ใหญ่ของเรานะครับหัวใหญ่เลยวันนี้ก็ใช้งบประมาณไป 9,275 บาทนะครับผม โอ้ยครับทุกคนคันนี้ก็ต้องเติมน้ำมันเกียร์ด้วยนะครับทำให้เกียร์ไม่ลื่นนั้นเติมน้ำมันเกียร์นะครับอีก500ครับผม ครับต้องเติมน้ำมันเกียร์อีก500นะครับคันนี้ โอเคครับเรียบร้อยคันนี้ใช้งบไปทั้งหมด 9,725 นะครับนะรวมค่าเกียร์ด้วยนะครับคันต่อไปกันเลย โอ้ เฮ้ยทำไมค่าซ่อมมันเยอะจังอะคันนี้เฮ้ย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 ซ่อมทีเดียว 30,000 เลยเฮ้ยเฮ้ยมันเกินไปเปล่าเฮ้ย เกินไปทุกคนมัน ทำไมมันแพงจังวะคันนี้นะโอเคโอเคเฮ้ยเสียไป 30,000 โอเคครับกดซ่อมเลยครับ โอ้โหเสียอีก 30,000 กว่านะครับ โอ้โหต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์อีกโอ้โหคันนี้ต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ด้วยนะครับอีก500ครับใส่หล่อลื่นหล่อลื่นหล่อลื่นน้ำมันหล่อลื่น500โอเคคันต่อไปเลยครับผมรถหน้ายาวนะครับใช้งบไป 1,995 บาทนะครับ ผมใช้เงินบาทไปเลยไม่กลัวหรอกไม่มีหน่วยใช้เงินบาทเลย โอเค คันต่อไปเลยครับผมครับทุกคนนะวันนี้จะมาซ่อมคันไฟฟ้าคันสุดท้ายนะครับผมใช้งบไป 6,510 บาทนะครับผมกดซ่อมไปเลย โอเคครับทุกคนเราจะมาสรุปนะครับนะว่าใช้งบประมาณในการซ่อมกี่บาทนะครับซึ่งงบที่ใช้ในการซ่อมก็คือ 68,130 บาทครับ 68,130 บาทนะครับผมนะฮะโอ้โหเยอะมากมันไม่หนักกับไอ้3ล้อดิ รุ่น3ล้อมันหนักมากนะครับผมสำหรับนี้ก็ใครชอบครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe พี่เขื่อนด้วยนะครับอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรอีกก็เกี่ยวกับเกมนี้นะครับก็มาบอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็พี่เขื่อนก่อนลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับร้อยแรงกับน้องเฮ้อ